สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวสามหมีเอาเค้กโรลมาฝาก ถ้าพูดถึงขนมตัวนี้เพื่อนๆก็จะรู้ได้เลยว่าขนมตัวนี้เขามีมานานแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่ะจะรู้ไหมว่าขนมเค้กโรลอ่ะเขาขายดีตลอดทั้งปี แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่ะจะรู้ไหมว่าเค้กโรลตัวนี้ทำง่ายอีกด้วยนะ ก่อนดูคลิปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ โดยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ตัวเค้กนะคะ ปกติเขาก็จะมี สาม แบบก็คือสปันจ์ ชิฟฟ่อน แล้วก็บัตเตอร์เค้ก เค้กโรลของปุ้ยวันนี้นะ เป็นเค้กสปันจ์ เดี๋ยวก่อนที่เราจะตีเค้กอะเดี๋ยวเราไปตีวิปปิ้งครีมก่อน วิปครีมวันนี้นะคะ ปุ้ยแนะนำเลยนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ยี่ห้อซันวิปกล่องสีม่วงนะคะ ตัวนี้เขาจะทนร้อนตีง่าย แล้วก็ปรุงรสปรุงกลิ่นมาเรียบร้อยแล้ว ตีตอนที่เขาแช่เย็นออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆเลยแล้วก็ตัวนี้ปุ้ยขอเพิ่มนมผงนิดนึงเพื่อเพิ่มกลิ่นนมให้เขาชัดเจนมากขึ้น เสร็จเราก็เอาไปตีนะคะ ตีด้วยความเร็วสูง ปุ้ยตีไปประมาณ สี่นาทีครึ่งได้ประมาณนั้นเลยนะ ตีจนกว่าเขาจะขึ้นฟูก็อยู่ที่ว่าเครื่องตีของใครตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เวลาอาจจะไม่เท่ากัน ตัวนี้นะคะ ตีง่ายจริงๆ ให้เราสังเกตตอนที่เขาขึ้นฟู ขึ้นฟูจนเป็นโฟมสวยก็โอเคแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขาไปแช่เย็นไว้ก่อน แล้วก็มาตีเค้กกันค่ะ ไข่ไก่ที่ปุ้ยใช้อ่ะใช้เบอร์หนึ่ง สี่ฟอง ใช้ไข่ไก่เบอร์อื่นได้ไหม ใช้ได้นะคะ จะใช้สี่ฟอง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ใช้ได้หมดเลยนะ สำหรับเค้กสปันจ์นะคะ ตัวไข่อ่ะเขาจะเป็นตัวเพิ่มเนื้อเค้กเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะใช้สี่ฟอง หรือว่าเพิ่มไข่เป็นห้าฟองก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำตาลทราย ตัวนี้เป็น เอส พี นะคะเราสามารถที่จะใช้ โอวาเลต แทน เอส พี ได้นะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ ถ้าเราไม่ใส่ เอส พี ได้ไหม ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเขาจะขึ้นฟูยาก การที่เราไม่ใส่ เอส พี เนี่ย คือเขาจะต้องมีวิธีการตีที่ซับซ้อนมากกว่านี้นะ ส่วนตัว เอส พี ให้เราตักตามปริมาณกรัมที่ปุ้ยให้นะคะ เราก็ติดที่หัวตะกร้อไว้แบบนี้เลยเริ่มแรกการตีนะคะ ให้เราสะบัดหัวตะกร้อสัก สองสาม ทีนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเขาจะได้เข้ากันดีไม่ตกก้นนะ ลองสังเกตดูค่ะ ตัว เอส พี ที่เกาะตะกร้ออยู่อ่ะ เขาจะหลุดออก พอเขาเข้ากันดีเราให้เราตีที่ความเร็วสูง ใช้เวลาตีทั้งหมด ห้า นาทีนะคะ พอตีครบ ห้า นาทีแล้วใช่ไหม ลดความเร็วลง แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำอีก สอง นาทีห้านาทีแรกนะคะ คือการตีให้เขาขึ้นฟู ส่วนอีก สอง นาทีท้ายนะคะ คือการตัดฟองอากาศให้เขามีเนื้อเนียนละเอียด เดี๋ยวตรงนี้พักไว้แป๊บนึงนะ แล้วก็มาร่อนแป้งกับผงฟูก่อน ตัวผงฟูตัวนี้นะคะ เป็น Double Action ปุ้ยใช้ของ Imperial นะคะ ตัวแป้งตัวนี้นะคะ เป็นของระฆังม่วง ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวผงฟูกับแป้งนะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาเขาไปร่อนพร้อมๆกัน ร่อนอย่างน้อยสองรอบนะ วิธีการร่อนของปุ้ยนะคะ ก็จะซ้อนตะแกรงสองชั้น จะทำให้เวลาเราร่อนสองรอบนะคะ ง่ายขึ้น ร่อนอันบนเสร็จแล้วก็ต่อด้วยการร่อนแป้งตะแกรงอันล่างต่อเลย ถ้าเพื่อนๆถามว่านอกจากแป้งเค้กแล้วอ่ะใช้แป้งอย่างอื่นได้ไหม ใช้ได้นะคะ แนะนำเป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ใช้ได้เหมือนกัน หลังจากใส่แป้งเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำอีกหนึ่งนาที ปุ้ยจะตีไปสักประมาณ สามสิบ วินาที แล้วก็ค่อยปาดโถหนึ่งรอบ เดี๋ยวปุ้ยจะปาดโถให้ดู ลองดูตรงนี้นะคะ ตรงขอบโถ เห็นไหมยังมีแป้งติดอยู่เลย ตัวนี้ถ้าเราไม่ปาดเขานะ เขาจะอยู่จนกว่าเราจะตีขนมเสร็จเลยนะ ปาดเสร็จเราก็ตีต่อให้ครบหนึ่งนาทีนะ ตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาตีไปให้ครบเวลานะคะ แล้วก็เรามาเตรียมตัวนี้ นมที่ปุ้ยใช้นะคะ เป็นนมกล่อง แล้วก็อันนี้เนยละลาย ร้อนไหมไม่ร้อนแล้วนะ ผสมสองตัวลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเทใส่ขนมอีกทีหนึ่ง ตอนเทนะคะ เทให้เหมือนในคลิปแบบนี้เลยนะ ค่อยๆทยอยใส่ ถ้าใส่ทีเดียวแล้วนะ เขาจะตีเข้ายาก ต้องใช้เวลาตีนาน หลังจากใส่เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำไปอีกหนึ่งนาที ครบเวลาปิดเครื่องนะคะ เราก็เอาเขาออกมาปาดโถอีกรอบนึง ถ้าเราสังเกตใกล้ๆแล้วอ่ะ จะเห็นว่าจะมีตัวนมเนยที่เขายังติดขอบโถอยู่นะคะ ให้เราปาดโถคนโถนะคะ โดยการตะล่อม อย่าทำเขาแรงนะคะ ฟองเขายุบได้นะ ลองเช็คตัวเนื้อดู นี่เห็นไหม ตัวเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นริบบิ้น อันนี้เป็นตัวอย่างการตีรสคลาสสิกนะคะ ส่วนรสชาติอื่นนะคะ ปุ้ยจะขอยกตัวอย่างเป็นรสช็อกโกแลต ก็คือมีนม แล้วก็มีผงโกโก้นะคะ ให้ผสมนมกับผงโกโก้ให้เขาละลายก่อน แล้วก็ใส่เนยละลายลงไป จากตรงนี้นะคะ ก็เอาไปผสมขั้นตอนสุดท้าย เราก็จะได้รสช็อกโกแลตแล้ว ส่วนรสกาแฟแล้วก็ชาเขียวนะคะ วิธีทำเหมือนกันเลย แล้วก็สูตรนะคะ ทั้งหมดสี่รส คลาสสิก กาแฟ ช็อกโกแลต แล้วก็ชาเขียว เดี๋ยวปุ้ยจะใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนึง ลองไปกดดูสูตรเอานะคะ อันนี้เป็นถาดอบนะคะ แล้วก็เราต้องรองด้วยกระดาษไขด้วย จริงๆเราอ่ะไม่ต้องใส่ถุงบีบก็ได้นะ อันนี้ปุ้ยแยกรสชาติก็เลยต้องใส่ถุงบีบ เพราะว่าเขาอ่ะทำง่าย วิธีแยกรสชาตินะ ก็เริ่มจากการบีบตรงกลางก่อน แยกรสชาติซ้ายขวา อันนี้ปุ้ยจะทำตัวอย่างให้ดูเป็นคลาสสิกกับกาแฟเท่านั้นนะ ตัวเค้กนะคะ หนึ่งสูตรได้หนึ่งถาดนะ อันนี้ปุ้ยแบ่งมาอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาไปเข้าอบแล้วก็ม้วนใช่ไหม เราเลยต้องปาดเขาให้เรียบ ปาดให้เรียบทั้งแผ่นเลยนะคะ ในระหว่างที่เราปาดตัวเค้กอยู่เราวอร์มเตาอบได้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไฟบนล่างเปิดพัดลมด้วย วอร์มเตาอบได้ที่เราใช่ไหมคะ ก็ใส่ขนมเข้าไป เราจะอบที่ สิบห้า นาทีนะคะ บวกลบไม่เกิน ห้า นาทีนะ แต่ว่าปุ้ยอบหลายรอบแล้วก็ยังอยู่ที่ สิบห้า นาทีอยู่ หลังจากที่ครบเวลาแล้ว ปล่อยให้เขาอบอยู่ในเตาอบนะคะ อีก ห้า นาทีค่ะ ที่เราต้องเอาพักเอาไว้ในเตาอบอีก ห้า นาทีนะคะ เป็นเพราะว่าถ้าตัวเค้กเขามาเจอความเย็นเลยจากที่ร้อนๆนะคะ อุณหภูมิเขาจะเปลี่ยนแปลงไวไปหน่อย ทำให้ตัวเค้กเขามีโอกาสยุบตัวได้สูงนะคะ สูตรนี้ลอกหน้าเค้กออกได้นะ ตัวเค้กของเราเขาก็จะมีสีที่น่ารักขึ้น หลังจากลอกหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ม้วนเขาค่ะ ม้วนตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เนี่ยแหละ เพื่อนๆคงมีคำถามว่าทำไมต้องม้วนตอนร้อนๆด้วย ตอนร้อนนี่ขนมเขายังนุ่มอยู่ แต่ว่าพอเย็นแล้วอะขนมเขาจะแข็งตัวขึ้น เวลาเราไปม้วนตอนที่เขาเย็นน่ะ ขนมเขาก็จะแตก ม้วนแบบนี้นะ เราก็พักเขาไว้จนกว่าเขาจะเย็นตัว อันนี้ปุยพักไปประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เย็นแล้ว ถ้าเราอยากม้วนเค้กแล้วสวยใช่ไหม ให้เราอะตัดตรงขอบอะให้เฉียง สี่สิบห้า องศา แค่นี้เอง เนี่ยประมาณนี้เลย เดี๋ยวปุยกางเค้กออกมาให้ดูก่อน เห็นไหมเนี่ยถ้าเราม้วนตอนที่เขาอุ่นๆนะ เวลาเรากางเค้กออกมานะ เขาอะจะไม่แตกเลย ตอนบีบวิปปิ้งครีมนะที่เราตีไว้อะ บีบอย่าให้สูงเกินหนึ่งเซนนะ ถ้าบีบสูงเกินหนึ่งเซนตอนม้วนอะ เขาจะม้วนไม่พอดี ไส้เขาอาจจะเยอะเกินไป บีบเสร็จเราก็ปาดเรียบสักนิดนึง ตอนม้วนนะคะ ให้เราค่อยๆม้วนก่อนนะ ตอนแรกให้เราพับนิดหน่อยก่อน เราใช้มือปาดนะคะ เพื่อให้เขาอะเรียบ เดี๋ยวปุ้ยเปิดให้ดู คือตั้งทรงแบบนี้ก่อน แล้วเราก็พับลงไป ตอนม้วนอ่ะ ถ้าเราเอามือดันเขาอ่ะ เขาไม่ม้วนให้เรานะ เราจะต้องจับกระดาษไข เราก็ดึงเขาช่วยไปด้วย ม้วนเค้กโรลเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษไขที่เราดึงออกอ่ะ หรือว่าเราจะเอาแผ่นใหม่ก็ได้ ห่อเขาไว้อีกรอบหนึ่ง ปุ๋ยบอกไว้ก่อนนะ ขั้นตอนนี้ห้ามอุ้มเค้กขึ้นมาเด็ดขาด เพราะว่าเขานุ่มมาก เขาอาจจะแตกคามือได้เลยนะ ปุ๋ยเอาเขาไปแช่เย็นนะคะ เวลาในการแช่เย็นให้แช่อย่างน้อย สองชั่วโมง อันนี้ปุ๋ยแช่ไปหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดู ตอนนี้เค้กของเราแข็งแล้วนะ ตัวกระดาษไขอะเขาแค่ประคองทรงให้ตัวเค้กอะสวยแค่นั้นเอง เวลาจับยกจะได้ไม่แตก แต่ตอนนี้เค้กของเราอะยกได้แล้วนะ เพราะว่าเขาแข็งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดเค้กโรลกัน เค้กโรลตัวนี้นะคะ จะต้องตัดตอนที่เขาแช่เย็นเลยนะ คือไส้เขากำลังแข็งแล้วก็ตัวเค้กก็แข็งด้วย เวลาตัดนะคะ วิธีตัดนี่จะเป็นการปาดเฉือนนะ ไม่ได้กดลงไปตรงเค้กตรงๆ แล้วก็แต่ละครั้งที่เราตัดนะ เราจะต้องเช็ดมีดให้สะอาดด้วย มีดของปุ้ยสั้นไปหน่อย ถ้าเกิดใครมีมีดยาวกว่านี้นะคะ จะดีมากๆเลย อย่าลืมนะคะ ปาดเฉือนนะคะ ไม่กดตรงๆนะ หั่นตอนที่เค้กเย็นๆเท่านั้นนะ เน้นย้ำเลยนะข้อนี้ เดี๋ยวปุ้ยจะห่อเค้กโรลให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นการขายเค้กโรลทั้งชิ้น เราจะห่อกันแบบนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเค้กหยิบจับง่าย แล้วก็ดูน่ากิน เวลาเราใส่กล่องลงไปนะคะ เขาก็จะไม่เลอะ การห่อแบบนี้นะคะ เป็นการแยกชิ้นแยกรสชาติ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าสามารถหยิบจับสะดวกมาก การห่อแบบนี้เหมาะสำหรับใส่กล่องนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการห่อที่เหมาะสำหรับใส่ถุงถือด้วยนะ อันนี้เป็นซองแก้ว แล้วก็เมื่อกี้เราวางทางก้นลงใช่ไหม อันนี้คือให้เราเอาหัวเขาจิ้มลงไปตรงกลางเลยนะ แล้วก็พับ อันนี้ปุ้ยจะค่อยๆพับให้ดูนะ ค่อยๆไป เดี๋ยวเพื่อนๆตามไม่ทัน พับได้แบบนี้เราก็ติดสกอตเทปนะคะ แล้วก็มาพับด้านบน พับทีละด้านนะ พับแล้วก็จัดทรงไปด้วย อันนี้พับด้านขวาเสร็จเราก็พับด้านซ้าย เสร็จเราก็พับลงไปอีกนะคะ เขาจะเหลืออีกสองมุม จัดทรงไปด้วยนะ พับแล้วก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็ติดสกอตเทปเอาไว้ แล้วก็ไปพับอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลย อันนี้ปุ้ยจะไม่พับให้ดูแล้วนะ พับรอบเดียว ถ้าใครดูไม่ทันลองย้อนดูนะคะ เราก็จะเตรียมได้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเอาไปใส่กล่องให้ดูด้วย กล่องตัวนี้นะคะ เขาจะเรียกว่ากล่องกระดาษแบบมีหน้าต่าง อันนี้นะคะ กล่องหนึ่งจะใส่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชิ้น เดี๋ยวปุ้ยจะลองด้วยกระดาษไขด้วยนะ เพื่อให้เขาสวยงามมากขึ้น เป็นการเอาใจลูกค้านะคะ หนึ่งแผ่นใหญ่ของปุ้ยนะคะ ตัดสีจะได้กระดาษไขที่เท่ากับในคลิปเลย อันนี้เป็นกล่องสำหรับขายแยกเป็นชิ้น เดี๋ยวแบบเป็นชิ้นโตนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมีกล่องให้ดูอีกอันนึง อันนี้ปุ้ยจะใส่เป็นแบบชิ้นให้ดูก่อน เรียงใส่ง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละ รับรองได้เลยนะว่าลูกค้าเขาถือกลับไปถึงบ้านก็ไม่เละ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนสามารถใช้กล่องลายอื่นได้ด้วยนะ อยู่ที่ว่าที่บ้านมีอะไรหรือว่าชอบสีไหน แต่ว่าส่วนตัวปุ้ยจะชอบกล่องที่มีหน้าต่างแบบนี้ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นขนมข้างในของปุ้ยด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราติดแท็กแทนสกอตเทปก็จะดูน่ารักอีกแบบหนึ่งด้วยนะ ปุ้ยว่านะคะ ลูกค้าเขารู้นะว่าเราอะเอาใจใส่เขาแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรได้นะคะ ก็เอาใจลูกค้าเข้าไปค่ะ ลูกค้าจะได้รักได้หลงเรา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กล่องนี้ก็พร้อมเดินทางไปถึงมือลูกค้าได้แล้ว ส่วนอันนี้เป็นการขายเค้กโรลแบบเป็นชิ้นโตที่เราห่อไว้ตั้งแต่ต้น อันนี้ปุ้ยจะเอามาใส่กล่องให้ดูนะ ตัวแผ่นสีทองที่ปุ้ยเอาไปรองนะคะ เขาเรียกว่าแผ่นรองเค้ก ส่วนกล่องที่ปุ้ยใช้นะคะ เป็นสองปอนด์ทรงเตี้ย ที่จริงแล้วตัวกล่องเค้กโรลอะค่ะ เขามีกล่องเฉพาะของเขาเลยนะ แต่ที่ปุ้ยเอามาให้ดูอันนี้คือทำเป็นไอเดียให้ดูนะคะว่ากล่องตัวนี้น่ะสามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน อย่างนานๆเราจะขายทีหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้มีกล่องเค้กโรลสต็อกเอาไว้ เราก็สามารถใช้กล่องอื่นได้ ปุ้ยก็เลยยกตัวอย่างกล่องนี้มาเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทิ้งท้ายด้วยการ test เนื้อขนมให้ดู ตัวเนื้อขนมที่ปุ้ยจะเอามา test ให้ดูก็คือเป็นรสคลาสสิกกับรสกาแฟ จะต้องใส่ห่อแบบนี้มา test ให้เพื่อนๆดูเลยนะ เพราะว่าตัวขนมเขานิ่มมาก ตัวรสชาตินะหอมเนยมาก แล้วก็ตัวครีมอ่ะหอมนมฟุ้งมากๆเลย เพราะว่าปุ้ยอ่ะเพิ่มนมผงลงไป เนื้อเค้กนะพอเข้าปากอะละลายไปในปากไปเลย แล้วก็ตัวครีมอ่ะคือเขาจะกินคู่กับตัวเค้กอะอร่อยมาก เดี๋ยวปุ้ยหาทางฉีกให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าเขาประคองยากมากเลย ฉีกตรงนี้เนาะ เนื้อเค้กทั้งสี่รสชาติอะเขานุ่มแบบนี้หมดเลยนะ เนื้อเดียวกัน คือดูไกลๆแล้วว่าอาจจะไม่เห็นเนื้อเนาะ ลองดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวปุ้ยซูมให้ดู ตอนฉีกอะเขานุ่มมากเลย กลัวว่าฉีกแล้วอะเพื่อนๆจะดูไม่ออกว่าปุ้ยอะฉีก ถ้าเพื่อนๆได้ทำขนมกินแล้วอย่าลืมมาบอกปุ้ยนะคะว่าชอบรสไหนบ้าง ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนม คลิปหน้านะคะ ปุ้ยก็จะเอาคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีก อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ